ร้านเลย
นู่นนู่น
ไปแลกเงิน เป็นเงินไทยก่อน ใส่บ่เบิด
40,000
40,000นี่มันเป็น20,000บ่
ฮะ40 42ครั้งก็40,000ไง เดานะ
อันนี้เราจะแลกตังค์กลับบ้านนะครับเงินเหลือครับมันเหลือใช้ไม่หมด
จะตีเป็นเงินไทยออกมันเท่าไหร่แล้วเนาะ
ไม่
มันแลกเงินบาทนะ
ขีดแรกบาทเนาะ
แม่น
นี่เท่าไหร่
อันเพิ่นนับ
400,000
ซื้อมาบ่แม่นซะบ่เซ็ง
เออ มาตรงไหนหันแล้วมันก็ยังใส่เพิ่นหันเป็นจำปาแสง
700,000
เพราะว่าเพิ่นมักเอาเสาะซ้ำอ้อยเพิ่นมักอิหยังแบบลักษณะมันเย็นเย็นเย็นเนี่ยคน มันเป็นเอาหยังให้ตัวใดกับเพิ่นให้กินแล้วเพิ่นเชี่ยเชี่ยใส่เขาตลอด ก็เลยเอิ้นเพิ่นนางจำปาแสง ใช่ข้าวจำปา
889แล้ว 1 2 3 4
ข้าวจำปานางโคล่า
7 8 889,000เนี่ย
889,000อันนี้อย่างวะ ไวน์บอก
1,760ค่ะ
เจ้า760
1,760
ต้องเอาไปแลกจักบาทบ่หัน
เท่าไหร่ก็800,000
อืม
870,000บ่
870,000
870,000
โอ้ยหิวน้ำว่าซื้อน้ำกินหน่อยสิ
ได้มาเจ็ดเท่าไหร่ก็
ที่จริงใช้ไปเมื่อกี้ประมาณ900กว่าบาท เอ้ย400กว่าบาท เพราะว่าตอนที่เขาคำนวณได้มันประมาณ1,900เงินเหลือ
อันนั้นดิค่านั้นดิ
น้ำขวดเท่าใด
น้ำเปล่าบ่
แม่น
โดย
น้ำเปล่า15 บาท
15 บาท
5 บาทไทย
มีแบบเป็นเย็นๆบ่
แบบเย็นเลย
ซองเท่าไหร่
ต้อง20
20 บาท
เอาน้ำเปล่า
ยาเย็นบ่
แม่นแหละ
บ่เย็นนี่บ่
บ่เย็น
จะซื้อไปใส่อีกบ่เนี่ย
นี่สีแดงมี
ซื้อไปให้พ่อบ่ฮะ
เอาแสดงว่าที่ซื้อมาอยู่ร้านนั่นนะอันนี้มันเย็นบ่เขียว
เดี๋ยวอันนี้ยาจูนี่เขียว
อันนี้อันเจ้าบาทอ่ะ
ใช่
อันนี้บอก20
20
เอาลองเอาดิลอง
ซื้อแบบไหน
ก็ โศก
อันน้ำเปล่าน้ำเนาะให้แม่เพื่อให้
ดี
เป็นเท่าใด
เป็นกับยาบ่
เดี๋ยวซองแดง
ยาแดงบ่
ครับ ตัวคือกันหมดบ่
แม่น
อ๋อไม่มี
ตัวนี้เพชรทอง
ฮะ
ยาเพชรทอง
เพชรทอง
ยี่ห้อ
ยี่ห้อ
กาเขาไหม
ตัวนี้จูนี่แดง
เอาแดง
เอาแดง
ครับ
20คือกัน
เป็นจังบาทครับ
น้ำอันนี้
55 บาท
55 บาท
ทั้งหมด 50
แล้วเอาน้ำใส่อีก
ขอบใจเด้อ
ไม่กินหน่อยน้ำไม่มีมือ
เดี๋ยวแกะให้
1,700แม่
ก็บ่ได้ใส่
เป็นเงินเท่า
เอื้อนหรอบ่
ไปซื้ออันตัวก่อน
ลงไปเบิดหรอบ่ไป ไปแลกเงิน นี่ไปแลกแม่เร็ว
เศร้าอยู่บ่ซื้อเธอไปซื้ออันตัว
ลงไปย้ำเลย ไปเร็วๆซ้ำนั่นซื้อตัว
บอกกำลังจะออกไปเนี่ย ไปบอกไปกำลังจะออกไป
นี่เพิ่นถามบ่
90 กี่คน คนละ60 บาท
หกคน
หกคน360 3 4 5
เด็กหน่อยนำคนหกคน
เด็กน้อยบ่ได้ไล่เด็กน้อยสำใด
น้อย
เอออันนี้บ่น้อยแล้วค่ะสำนี้เสียแล้วจ้ะ
น้อยๆนะบ่ครับ
แม่นแหละสำนั้นเสียแล้วเป็น7คนหมอเท่าไหร่
อ๋อ เท่าไหร่ บ่ไอ้ทั้งหมดน่ะนั่นน่ะได้ไหมครับ อุ้มแม่
360เป็นผู้นั้นบ่ไล่ผู้อุ้มอยู่ในเสียบ่ได้ไล่360นะ
อยู่น้ำมานะ อยู่น้ำนาเด้อ ได้ยินบอก
ได้เลยจ้ะ
ลงเลยได้บ่
สามใบมัน มีกระเป๋านั่น
อ่ะเธอเอา เธอไป
อยู่น้ำนาเด้อ มันสื่อตัว นางงา
มาเป็นลงไปแล้ว ใส่ครบไปเอาเบิร์ดไป เอาเบิร์ดแล้วบ่ เออไป
มันจับไปไหน
อุ้มเดี๋ยวบ่
ย่าน หัด เป็นตะยาน
เอาแต่อุ้มมัน ยื้อเอาอุ้มมัน มามาบ่มา
เอาไป กะ เล่นนะ
ไปขับเรือเด้อบัดนี้ ขึ้นเรือเด้อล่ะ บ่
นี่ยังเกาะเท่าหัน
ขี่เรือ
อุ้มหลานไม่ดี
เออนะ
ไม่ต้องใส่สีเด่นๆเวลาถ่ายรูปมันถึงจะสวย
ข้างหลังว่างไปเลยไปเลย
น่ายุ่งนะร้อนเนาะ น่ายุ่ง
ซีเรียส ดับแล้ว หอดแล้ว เอาหอม หอมหอมข้างหลัง
หลอด
เอาน้ำแม่ไหม
หลอดที่สุด
อ่ะเอาไปเอื้อย
บ่เอาให้ไอโบเลย
หอมหอมเลยเดี๋ยวนะก็หอม
เอาอันหัว หลอด
ลาหอนบ่ เดี๋ยวนะหอม เอาบ่ค่ะ เสือห่มบ่ ไม่เอาเสือห่มบ่ เอาบ่ ห่อนดิ มาเลย เดินไปแล้ว อ่ะ ให้แม่ห้องเรา ฮอด เกือบล่ม